อะไร H225 หรือว่าพิมพ์ว่าเฮลิเฮลิดู HELI
HELI
เออพิมพ์ชื่อสินค้าข้างบนเลย นี่ไงเข้ามาละ เข้ามาในห้อง ETS ครับ
ตายละไม่ผ่านแต่ไม่ผ่าน Easy Pass ว่ะ
อ๋อลองเข้าอีกช่องหนึ่งได้ไหมมันติดอะไร
ผมต้องไปเข้าแบบจ่ายเงินสดอ่ะ
อืม
งานเข้างานเข้าโอ้ยก็ไม่ผ่าน
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้เมืองผมก็วิ่งได้
เฮลิใช่ไหม
ใช่เฮียพี่เมืองผมก็วิ่งได้โอเค
อ่า
ผ่าน
มีไอ้นั่นไหมมีรหัสไอ้225ใช่ไหม
ผมก็ มันไม่ขึ้นนะคุณวิน
เหรอ
ใช่ผมเขียน HEL